สถานีหัวหิน ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากบนรถโปรดรับดูสิ่งของสัมภาระของท่านมาไว้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ Attention please, this is station has scheduled to check your belongings for the train
ไหนนะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขบวนรถที่จอดเทียบจากสถานีที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 254 รับส่งผู้โดยสารจากที่มาขบวนปลายทางสถานีธนบุรี
เออน่ารักดี
ของใครอ่ะ ไปเอานะ โทษนะขอขาไปหน่อย ไป
<laughs>
กลัวมันงับมืออ่ะ
ดูมันไม่ค่อยดุอะไร
เห็นแบบ อุ้ยใครจะรู้ไอ้ตัวเล็กๆเนี้ยแหละ
ออกจากสถานีหัวหินเราจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีห้วยเตใต้ห้วยเตเหนือบ้านชะอำเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีรถไฟหัวหินในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การ
เย่
เอ้ยเปลี่ยนบ้างปะ
มา
หนึ่งสองสาม โอเค
มันมีเอาเลยอันเดียวใช่ป่ะ
พรีเมียมพรีเมียมพรีเมียม
ไม่แล้วเด็กต้องมาพรีเมียมเอาเลทไอ้พุทธยืมไอโฟนแกถ่ายเรารูปเดี่ยวแล้วแบบ
เสร็จนะ เสร็จนะ คือต้องจะพาเราไปซื้อขายร้านของที่ระลึกกินที่ไหน
น่ารัก
ขนมน่ารัก
นะ
เราตั้งเวลาแล้วนะครับ
ทำไมเราไม่ว่าจัง
ไม่ต้องโพสต์ก่อนไงจะได้รู้ว่ามันมีที่
ไม่
อยู่อะไรตรงไหนบ้าง